สวัสดีครับ วันนี้PaPa's TraVeL นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ ตู้อบ UVC ของ UPANG ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ของเขานะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณน่าจะหมื่นต้นๆ แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับว่าคุณจะหาได้จากเว็บไหนยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้เหมาะสำหรับช่วงโควิดอย่างนี้มากครับในการฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะเอาของเข้ามาในบ้านนะครับ โดยมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ มีโหมด auto โหมด UVC อย่างเดียวแล้วก็โหมดกำจัดกลิ่นครับ เจ้าตัวนี้ไม่มีความร้อนนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเอาของเข้าไปแล้วจะมีการละลายพลาสติกเข้ามาในอาหารปนเปื้อนของเรานะครับอุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ 30หรือไม่เกิน 40 มั้งครับที่เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะฮะมีหลอดไฟทั้งหมด 2 หลอดนะครับเป็นของ Philips นะครับหลอดไฟ UVC นะฮะเรื่องความเข้มแสงนี่ไม่ต้องห่วงเขาเลยนะครับ UV ของ Philips นะครับ เหมาะสำหรับของที่ ไม่สามารถโดนแอลกอฮอล์ได้ นะครับของพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะมือถือหรือว่ากล่องข้าวมันไก่กล่องโฟมนะมันจะมีช่องว่างเนาะเวลาพ่นมันจะมี น้ำแอลกอฮอล์ไหลเข้าไปในข้าวเราซึ่งเราก็คงไม่อยากกินแอลกอฮอล์พวกนั้นแน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะจะมี หน้าจอแสดงผลอยู่ข้างนอกด้วยนะครับเราจะบอกว่ากี่นาทีนะฮะโหมด UVC อย่างเดียวจะใช้หมด 10 นาที มันก็จะบอกไปว่าใช้ยังไงบ้างเหลือกี่นาทีแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นปุ่มข้างล่างนะฮะปุ่มข้างล่างคือปุ่ม auto นะครับเวลา เราใส่ของเข้าเช่นขวดนมหรือของที่ต้องการอบแห้งด้วยเนี่ยก็ใส่เข้าไปแล้วออกแล้วก็ปิดตู้แล้วเปิดกดได้เลยนะฮะจากข้างนอกนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลากดที่ข้างในแล้วก็มาปิดตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับของอันนี้เนี่ย เหมาะกับใครบ้างนะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะฮะในช่วงโควิดอันนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงโควิดมันระบาดเนาะเราก็ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะฮะอย่างผมเคยเอาไอศครีมเข้าไปอบด้วยนะ เป็นไอศครีมที่แบบว่าประมาณว่าเขาทำมือเนาะอย่างผมซื้อ Dairy Queen แล้วก็เขาทำมือแล้วมันเหมือนโดนอากาศเราอาจจะแบบเฮ้ยกันไว้ก่อนไว้เราผมก็เอาไปแช่เย็นก่อน <laughs> แช่เย็นเสร็จจะกินแล้วค่อยมาฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้อาจจะวิตกจริตไปนิดนึงเนาะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ sterilize หรือฆ่าเชื้อโรคเยอะๆนิดนึงนะฮะแล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอ่อนนะฮะอันนี้อบขวดนมได้นะฮะแล้วขวดนมนี่ไม่มีพลาสติกละลายออกมาแน่นอนตัวนี้เนี่ยถามว่าใช้ได้ใช้เยอะไหมสำหรับผมได้ใช้เยอะมากๆครับรองจากไอ้เครื่องพ่นแอลกอฮอล์เลยนะครับก็ถามว่าประทับใจไหมก็ประทับใจฮะสะดวกดีและตู้มันใหญ่ด้วยผมเคยเอาโน้ตบุ๊กใส่เข้าไปด้วยนะฮะใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วยแต่ว่าต้องเอาถาดรองออกไปนะก็จริงๆมันมีหลายยี่ห้อในตลาดนะตู้ใหญ่ๆก็มียังไงใครสนใจก็ลองใช้ดูนะฮะยังไงก็เป็นการรักษาสุขภาพป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ